มีแม่หลายคนนะคะที่อยากออกมาเลี้ยงลูกเอง แต่กังวลแล้วก็กลัว ดรีมคิดว่าจริงๆแล้วคิดดูดีๆนะคะ เป็นแค่ความกังวลหรือกลัวหรือยึดติดกับหน้าที่การงานที่เคยมี ยึดติด กับการแต่งตัวไลฟ์สไตล์ที่เราเคยใช้ชีวิตอยู่หรือเปล่า อย่างดรีมตอนนี้ก็ มาเปิดร้านคลายกล้ามเนื้อชะลอวัย มีพื้นที่ส่วนตัว ทำงานคนเดียว ได้เลี้ยงลูก ได้ดูแลพัฒนาการลูกจนกระทั่ง เปิดเป็นกิจการ เพื่อ สอนกับแม่ๆที่ต้องการดูแลเรื่องพัฒนาการลูก เรื่องกล้ามเนื้อก่อนเข้าวัยเรียน หรือเรื่องสภาพจิตใจของแม่ เพื่อที่จะเอาไปดูแลลูก ดิมทำอย่างนี้เพราะว่าดิมมีความเข้าใจแม่ที่ดูแลลูก เพราะว่าดิมเป็นแม่ที่ดูแลลูกอยู่ตลอด ดิมไม่ยึดติดเลยค่ะว่าดิมจะเคยทำงานอะไรมา ดิมไม่ยึดติดเลยว่าวันหนึ่งดิมเคยได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ดิมไม่เคยยึดติดเลยว่าดิมต้องทำงานแล้วก็ต้องรับตำแหน่งตลอดจนกระทั่ง อายุดิมได้เกษียณอายุตอน 60 ปี ดิมไม่คิดอย่างนั้นเลย ดิมพร้อมจะออกจากงานออกจากระบบเมื่อไหร่ก็ได้ที่ดิมคิดว่าลูกดิมต้องการดิม เพราะฉะนั้นดิมคิดว่าถ้าทุกคนไม่มีการยึดติด ทุกคนมีความรู้มีความสามารถอยู่แล้ว สามารถเอาความรู้ความสามารถเนี่ย มาสร้างเป็นอาชีพใหม่เมื่อไหร่ยังไงก็ได้ เพราะว่าตัวเรามันก็คือตัวเรา ตัวเราสามารถสร้างมูลค่าได้ตลอดค่ะ ถ้าเรามองเห็นคุณค่าของตัวเอง เราไม่ต้องให้ใครมาการันตีให้เราว่าเรามีค่าเท่านั้นเท่านี้ เราสามารถเอาความสามารถของเราเนี่ย มา สร้างมูลค่าของเราได้เลย แล้วเราสามารถเอารายได้ของเราเนี่ยมาการันตีชีวิตเราได้เลยว่าเราจะอยู่ได้อย่างมีความสุข และเราไม่ต้องฝืนใจ เราไม่ต้องอึดอัด เราไม่ต้องกังวลว่าลูกเราจะปลอดภัยไหม ลูกเราจะปกติไหม ลูกเราจะเป็นสมาธิสั้นหรือเปล่าจากการเลี้ยงดูผิดๆของคนที่เขาไม่เข้าใจและเราดุเขาไม่ได้ว่าเขาไม่ได้สั่งเขาไม่ได้ เพราะว่าแค่เขาเลี้ยงให้ก็ดีแล้ว เราจะยอมให้ลูกเราตกอยู่ในสภาพที่ รอพ่อแม่ แล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่จะกลับเมื่อไหร่ ความจริงพ่อแม่บอกว่าทำงานเครียดแล้วพ่อแม่ออกไปรีแลกซ์ไปปาร์ตี้กับเพื่อน แต่พ่อแม่ก็บอกว่าเครียดเลยต้องไปปาร์ตี้กับเพื่อน จริงๆแล้ว มันอาจจะเป็นความรักตัวเองมากกว่าจนกระทั่งลืมไปว่า ลูกรอเราอยู่ ถ้าเรามีลูกมาแล้วเนี่ย เราควรที่จะโฟกัสสิ่งที่เราสร้างเขาขึ้นมาเอง เราเนี่ยสามารถมีลูกได้หลายคน แต่ลูกเราอะสามารถมีเราได้แค่คนเดียวที่เป็นแม่ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราเป็นแม่ใคร เรารับผิดชอบชีวิตเขาตั้งแต่แรกเกิด จนถึง7ขวบเนี่ยให้มั่นคงที่สุด และต่อจากนั้นเราอะจะรู้สึกดีใจได้ทุกวัน เพราะลูกทำอะไรก็จะนึกถึงเรา ลูกจะทำอะไรผิดก็จะนึกถึงเรา แล้วเขาจะไม่ทำอะไรพลาดเลยค่ะดรีมก็สามารถมีเวลาที่จะดูแลตัวเองได้แม้กระทั่งลูก2คน สามารถ ไม่ปล่อยให้หน้าท้องโย้ทั้งๆที่ทำงานบ้านทำกับข้าวทำทุกอย่างเหมือนแม่บ้านทั่วไป แล้วก็ทำงานด้วยดรีมสามารถมีกล้ามแขนเพื่อที่จะหยิบจับทำงานบ้านแล้วก็เล่นกับลูกได้ ทุกอย่างสร้างได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า เรามีภาวะเครียดกังวลเรื่องงานก็เครียด เรื่องลูกก็เครียด โรคบางอย่างที่มาจากความเครียดเนี่ยมันน่ากลัวกว่าที่ทุกคนคิดว่า จะจัดการได้นะคะ เพราะฉะนั้น เทคนิคมี นิดเดียวง่ายๆค่ะ อันไหนที่เรารู้สึกว่าเราเกิดความเครียดแล้ว เราหลบหลีกจากมัน แล้วมาเริ่มต้นสร้างอะไรใหม่หาอะไรใหม่ที่เราคิดว่าเราทำได้ แล้วเราไม่เครียด ถ้าเราไม่เครียด เราต้องดูคนรอบข้างเราด้วย คนในครอบครัวเรา ลูกเราสามีเรา คนใกล้ชิดเรา เราทำให้เขาเครียดหรือเปล่า เพราะถ้าเราทำให้เขาเครียด ก็แสดงว่า ตรงนั้นไม่ใช่ละ เราต้องอยู่แบบลักษณะที่แบบว่า เราต้อง ให้ครอบครัวเรามีความสุข เราต้อง มีกำลังใจที่จะพูดดีๆกับลูก ถึงแม้ว่าลูกจะซนแค่ไหน เราต้องมีวุฒิภาวะพอที่จะพูดออกมาแล้วก็ผ่านจากความคิดแล้วว่ามันดีหรือไม่ดีเวลาเราคุยกับลูก เพราะฉะนั้น ที่จะทำอย่างนี้ได้อะก็เพราะว่า เราต้องมีความสุขก่อนค่ะ ถ้าเรามีความสุขก่อนอะไรเราก็ทำได้ทั้งนั้น แต่ทุกคนน่ะ ไม่มีความสุข เพราะว่าไปหลงกลกับการยึดติดหน้าที่การงาน ยึดติดตำแหน่ง ยึดติดว่าแต่ก่อนเคยเป็นยังไง แล้วก็ ยึดติด สังคมที่เราได้เจอนอกบ้าน แต่ลืมไปว่าเวลาเราเข้าบ้านอะ นั่นแหละคือเรื่องราวที่แท้จริง คือชีวิตจริง เพราะเวลาเราป่วย คนที่อยู่กับเราก็คือคนในบ้าน เวลาเรารู้สึกไม่โอเค คนที่รักเราคือคนในบ้านนะคะ